ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เชลซีพบอาร์เซนอลลุ้นซาลิบาแดนกลางปึก คาดไลน์อัพปืนยกพลดวลสิงห์ศึกคาราบาวครับ มิเกล อาร์เตต้าต้องเจอกับสถานการณ์น่าปวดหัวเกี่ยวกับปัญหาสภาพความฟิตของนักเตะตัวหลักในแมตช์ที่ต้องบุกเยือนสิงโตน้ำเงินครามเชลซี ในศึกคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกวันพุธที่ สิบสี่ มกราคมนี้ทัพปืนใหญ่ต้องทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นอกรอบที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยนี่คือหนึ่งในสี่โทฟี่ที่พวกเขามีลุ้นความสำเร็จในฤดูกาลนี้ด้วยเหตุนี้อาร์เตต้าจำเป็นที่จะต้องจัดทีมชุดที่ดีที่สุดเพื่อสร้างความได้เปรียบในเกมแรก อย่างไรก็ตามนายใหญ่ชาวสเปนิชต้องเจอกับเรื่องเครียดพอสมควร เพราะนักเตะคีย์แมนบางคนยังไม่ชัวร์ว่าจะสามารถลงสนามได้ ขณะที่ผู้เล่นบางคนหมดสิทธิ์แน่นอน เพราะยังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายจากอาการบาดเจ็บดังนั้นการจัดทัพแมตช์นี้จึงน่าจะมีการปรับทีมค่อนข้างเยอะจากเกมชนะพอร์ตสมัธศึก เอฟ เอ ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ผู้รักษาประตูเกป้าอาริซาบาลากาสำหรับในตำแหน่งนี้อาร์เตต้าตัดสินใจเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะให้เกป้าลงทำหน้าที่เฝ้าเสาในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยทุกรายการในประเทศ ดังนั้นจึงไม่น่าจะมีการปรับเปลี่ยนอะไร และดาบิด ราย่าต้องนั่งสำรองเป็นเกมที่สองติดต่อกัน แบ็กโฟเบนไวท์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากัลเญส เยอร์เรียน ทิมเบอร์ เกมกับเดอะปอมปี อาร์เตต้าจำเป็นต้องใช้คริสเตียนนอร์การ์ดเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กคู่กับมากัลเญส แต่ถ้าหากซาลิบาสามารถเรียกความฟิตได้ทันแน่นอนว่าเขาจะกลับมายืนเป็นตัวหลักเหมือนเดิม ขณะเดียวกับไมลิสเกลลี่ที่ได้ลงเล่นตัวจริงเกม เอฟ เอ ครับคงโดนดรอปหลังฟอร์มน่าผิดหวังในช่วงที่ผ่านมา ดังนั้นสาวกเดอะกูนเนอร์คงจะได้เห็นทิมเบอร์ลงสนามร่วมกับเบนไวท์ในตำแหน่งฟูลแบ็ก กองกลางมาร์ติน ซูบิเมนดี้ เดแคลน ไรซ์ มาร์ติน โอเดการ์ด เนื่องจากแมตช์นี้พวกเขาต้องสู้กับหนึ่งในทีมที่มีแผงมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งมากๆ ดังนั้นอาร์เตต้าต้องกลับมาให้สามแดนกลางตัวหลักลงสนาม โดยให้ซูบิเมนดี้คอยทำหน้าที่เก็บกวาดและคุมจังหวะเกม ขณะที่ไรซ์มีบทบาทสำคัญทั้งการเชื่อมเกมเล่นลูกตั้งเตะที่สำคัญยังสามารถจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม และยังเล่นเกมรับช่วยทีมได้ด้วย ส่วนโอเดการ์ดจะได้ทำหน้าที่ปั้นเกมอย่างเต็มที่ ความแม่นยำและคลาสในการผ่านบอลของเขาสามารถสร้างโอกาสให้กับทีมได้ตลอดเวลา กองหน้าบูคาโย ซาก้า วิกเตอร์ โยเคเรส กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ สำหรับแนวรุกเลียนโดทอสซายังไม่ชัวร์ว่าจะฟิตทันหรือไม่ แต่นี่คงไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพราะทีมได้ไคฮาแวตกลับมาแล้ว แต่กระนั้นด้วยการที่นักเตะพักไปนานคงไม่ได้ลงตัวจริงทันที ด้วยเหตุนี้อาร์เตต้าน่าจะเลือกใช้งานมาร์ติโนลี่ซึ่งฟอร์มกำลังฮอตหลังซัดแฮตทริกใส่พอร์ตสมัธลงเป็นตัวหลัก ส่วนกาเบรียลเชซุสแม้ผลงานดูดีกว่าโยเคเรส แต่เชื่อว่ากุนซือชาวสเปนิชน่าจะให้โอกาสสตาร์ชาวสวีดิชมากกว่า ขณะที่ทางฝั่งขวาหน้าที่นี้จะกลับมาเป็นของซาก้าเหมือนเดิม ยกแรกตัดเชือกคาราบาวครับเกร็ดก่อนเกมเชลซีพบอาร์เซนอล วันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ถึงคิวเกมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกอีกหนึ่งคู่ได้แก่เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่เชลซีจะเปิดบ้านเจออาร์เซนอลซึ่งบิ๊กแมตช์แบบนี้ก็มีเกร็ดที่น่าสนใจในระดับหนึ่งตามไปด้วย การเจอกันในถ้วยนี้หากนับการดวลกันแบบรอบไม่ใช่เรื่องจำนวนนัดเชลซีกับอาร์เซนอลก็เคยดวลกันในรายการนี้มาแล้วหกครั้งซึ่งในจำนวนนั้นเชลซีเป็นฝ่ายผ่านเข้ารอบไปได้สี่หนอย่างไรก็ตามถ้าดูเฉพาะที่รอบรองชนะเลิศคู่นี้เคยเผชิญหน้ากันสองครั้งและต่างฝ่ายต่างได้เฮไปฝั่งละหนึ่งหนโดยของเชลซีพวกเขาหักด่านอาร์เซนอลในรอบตัดเชือกได้ในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถึงหนึ่งเก้าเก้าแปด ก่อนจะได้แชมป์ไปครองในบั้นปลายส่วนไอ้ปืนใหญ่เคยผ่านสิงห์บลูในรอบนี้เมื่อซีซั่น สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด แต่ก็อกหักในนัดชิงดำเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ช่วยเชลซีไม่ชนะอาร์เซนอลกับการได้เล่นในบ้านของตัวเองมาหกนัดติดต่อกันแล้วแบ่งเป็นการแพ้กับเสมออย่างละสามหนโดยครั้งสุดท้ายที่พวกเขาคว้าชัยเหนืออีกฝ่ายในสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้องย้อนไปเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด ที่ชนะ สามต่อสอง เมริโน่ตัวอันตรายมิเกล เมริโน่ทำประตูใส่เชลซีมาได้สองนัดติดต่อกันเข้าไปแล้วทำให้เขามีโอกาสเป็นนักเตะอาร์เซนอลคนแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่เจาะตาข่ายเชลซีได้อย่างต่ำสามหนติดต่อกันในทุกรายการโดยคนสุดท้ายที่เคยทำแบบนั้นได้คือเอียนไรท์ซึ่งทำเอาไว้สี่เกมรวด รอบตัดเชือกแสนอันตรายแม้ว่า สิบหก ครั้งหลังสุดที่เชลซีมาถึงรอบรองชนะเลิศของคาราบาวคัพหรือลีกคัพได้นั้นพวกเขาจะผ่านเข้าสู่รอบชิงดำได้ถึงสิบหนแต่เชลซีก็ถือเป็นหนึ่งในสองทีมที่จอดป้ายที่รอบรองชนะเลิศของรายการนี้มากที่สุดที่จำนวนเก้าครั้งโดยเท่ากับท็อตแนมฮอตสเปอร์ ทางฝั่งอาร์เซนอลก็กำลังฝันร้ายเมื่อได้ยินคำว่ารอบรองชนะเลิศเพราะสี่ครั้งหลังสุดเมื่อนับรวมทุกรายการที่พวกเขาเดินทางมาถึงรอบตัดเชือกได้นั้นไอ้ปืนใหญ่กลับตกรอบทั้งหมดจนทำให้ปัจจุบันพวกเขากำลังจบเส้นทางที่รอบรองชนะเลิศติดต่อกันนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรซึ่งหนึ่งในสี่ครั้งที่ว่าก็คือการตกรอบรองชนะเลิศของคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลก่อนนั่นเอง ปิแรสชี้ไร้จิ๊กซอว์สำคัญพาอาร์เซนอลลุ้นแชมป์เทียบชั้นสามตำนานโรแบร์ต ปิแรสอดีตยอดปีกของอาร์เซนอลกล่าวชมเดแคลน ไรซ์ว่าเป็นนักเตะชั้นยอดในระดับเดียวกับพาทริก วิเอล่า เธียรี่ อองรี และโทนี่ อดัมซึ่งต่างก็เป็นตำนานของไอ้ปืนใหญ่ ไรซ์เล่นให้อาร์เซนอลเป็นฤดูกาลที่สามแล้วซึ่งตลอดช่วงที่ผ่านมาแข้งวัย ยี่สิบหก ปีก็ทำผลงานโดยรวมได้น่าประทับใจมากๆและเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมของกุนซือมิเกล อาร์เตต้านำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันถ้าคุณอยากชูถ้วยแชมป์ตอนจบฤดูกาลคุณก็ต้องมีนักเตะแบบเดแคลน ไรซ์อยู่ในทีมการจะเป็นแชมป์ได้นะคุณต้องมีนักเตะระดับพาทริก วิเอล่า เธียรี่ อองรี โทนี่ อดัมซึ่งเดแคลน ไรซ์อยู่ในระดับเดียวกับคนเหล่านั้นปีแรสระบุ อาร์เตต้ากับรอบรองพวกเรามีแรงกระตุ้นอย่างมากหลังจากต้องหยุดเส้นทางไว้ที่รอบรองชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วมิเกล อาร์เตต้าเผยว่าทีมของเขามีแรงกระตุ้นเพิ่มเป็นพิเศษที่จะก้าวไปให้ไกลกว่านั้นในครั้งนี้ อาร์เซนอลพ่ายให้กับแชมป์ในเวลาต่อมาอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแบบเหย้าและเยือนในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า แต่ฤดูกาลนี้พวกเขามีโอกาสล้างแค้นเมื่อจะต้องพบกับเชลซีสองนัดเพื่อแย่งตั๋วเข้าสู่เวมบลีย์ ก่อนเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่สแตมฟอร์ดบริดจ์มิเกลแสดงความมั่นใจว่าทีมของเขาพร้อมสำหรับภารกิจนี้และได้เรียนรู้บทเรียนจากฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วเขากล่าวว่านักเตะทุกคนมีแรงกระตุ้นสูงมากและพร้อมเต็มที่เพราะเรารู้สึกได้ว่านั่นคือจุดที่เราอยากไปให้ถึงและเราจำเป็นต้องก้าวไปอีกขั้นเพื่อบรรลุสิ่งที่เราต้องการและนั่นคือเป้าหมายของเราในวันพรุ่งนี้ ยิ่งคุณได้มีส่วนร่วมกับเกมประเภทนี้มากเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีเพราะมันช่วยกระตุ้นทีมเติมพลังงานในรูปแบบที่แตกต่างทำให้คุณรู้สึกว่าเป้าหมายอยู่ใกล้มากและนั่นคือแรงจูงใจมหาศาลสำหรับทุกคนเรารู้ว่าเราเหลืออีกแค่สองเกมก็จะได้ลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศแล้วเราต้องโฟกัสไปทีละเกมและเกมแรกคือที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ ฟุตบอลมอบโอกาสให้คุณได้แก้ตัวอีกครั้งเราทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอในรายการนี้และตอนนี้เราต้องเคลียร์ทีมใหญ่อีกทีมออกไปเพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนั่นคือภารกิจของเรา หวังว่าเราจะได้เรียนรู้จากปีที่แล้วเพราะมันเจ็บปวดมากโดยเฉพาะจากรูปเกมและโอกาสมากมายที่เราพลาดไปจนไม่ได้ผ่านเข้ารอบแต่หวังว่าปีนี้เราจะทำได้ดีกว่าและมีประสิทธิภาพมากขึ้น อาร์เตต้าเคยเป็นส่วนหนึ่งของทีมสตาฟโค้ชแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงที่สโมสรคว้าแชมป์คาราบาวคัพในปี สองพันสิบแปด และ สองพันสิบเก้า ซึ่งกุนซือชาวสเปนรู้ดีจากประสบการณ์ตรงว่าการไปให้สุดทางในรายการนี้ส่งผลต่อทีมอย่างไร เขากล่าวเสริมว่าเมื่อคุณมาถึงจุดนี้ของการแข่งขันเข้าชิงชนะเลิศและผ่านเส้นชัยคว้าแชมป์ได้มันจะนำมาซึ่งพลังงานความเชื่อมั่นและความรู้สึกว่าทุกคนมีความสำคัญและมีส่วนร่วมดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เมื่อคุณไปถึงตรงนั้นและคว้าแชมป์ได้ทุกคนจะจดจำมันแต่ถ้าไม่ชนะก็แทบไม่มีใครจำได้เพราะฉะนั้นเมื่อไปถึงตรงนั้นแล้วก็ต้องทำงานให้สำเร็จ มีรายงานจากบราซิลว่าอาร์เซนอลได้ติดต่อกับโครินเทียนเพื่อสอบถามถึงการคว้าตัวเบโนบีดอนมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลชาวบราซิลบีดอนปิดฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่งกับโครินเทียนโดยมีบทบาทสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์โคปาโดบราซิลทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดในประเทศนักเตะวัย ยี่สิบ ปีลงเล่น ห้าสิบหก นัดในทุกรายการให้กับทีมจากเซาเปาโลในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นเพียงปีที่ สาม ของเขาในฐานะนักฟุตบอลอาชีพ ที เอ็น ที Sport บราซิลอ้างว่าผลงานที่โดดเด่นของบีดอนไม่ได้พ้นสายตาทีมจากยุโรปโดยทีมชั้นนำในอิตาลีและโปรตุเกสต่างก็กำลังจับตาดูความก้าวหน้าของเขาอย่างใกล้ชิด รายงานระบุเพิ่มเติมว่าอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกก็ชื่นชอบบีดอนเช่นกัน และได้ติดต่อผู้บริหารของโครินเทียนเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของบีดอน อย่างไรก็ตามในตอนนี้อาร์เซนอลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการใดๆในการคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ